สวัสดีจ้า สวัสดีกับยายหอมจ้ะ ยายหอมสิพามากินข้าวแลงจ้ะ ข้าวแลงมีตำแตงจ้ะมีพี่น้องตำแตง เบิ่งเห็ดดูพี่น้อง เบิ่งเห็ด เบิ่งผักก็มีแครอทก็มีหัวหอม นี่ก็แม่นเนื้อย่าง นี่ก็แม่นอีปูจ้ะ อีปูกินกับตำแตงจ้ะพี่น้อง เบิ่งแม่หอมสิโซยให้เบิ่งมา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 พี่น้องเบิ่ง อืม ค่อยเฮ็ดพี่น้อง อืม นี่เนี่ยเดียวเดียว เนี่ยเดียวเดียวแซ่บแซ่บพี่น้อง ทางนอกมืดมืดจ้ะพี่น้อง ทางนอกมืดมืด แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมืดเร็วเนาะนอร์เวย์ หาแต่กลับมาบ้านแล้วจ้ะ กลับมาบ้านแล้วไปนอนนำหลานกับลูก กับสาวไก่ อันไปให้เพิ่นสอนพี่น้อง อันไปให้เพิ่นสอนเฮ็ดอัน อันนี้ล่ะ อันนี้หยังก่อน YouTube ติบ่แม่นเนาะ YouTube มีแต่โดนแล้ว โอ้ย ไปสองคืน อันลูกเฮ็ดให้ ยอดตอดตอบรับพี่น้องเขามาเบิ่ง ก็เขาไปเบิ่งพี่น้องคือกัน ลดว่า แม่หอมกลับมาแม่หอมดีใจหลายพี่น้อง ยอดตอบรับดีหลาย อันไปให้ลูกสาวเฮ็ดให้เจ้าของเฮ็ดบ่เป็น อันมาฮอดบ้านแล้วตอบคอมเมนต์พี่น้องจักสิตอบผิดตอบถูกตอบผิดตอบถูกก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย แม่หอมเฮ็ดบ่ทันได้เป็น แม่หอมก็สิขอโทษแรงๆคันเฮ็ดผิดก็ได้ก็ขออภัยขอ อโหสิ เพราะว่าหยังแม่หอมหาแต่เฮ็ด หาแต่เฮ็ด มื้อไปบ้านหาลูกสาวลูกสาวเลยเปิดให้เปิดเพจเออๆๆเขาเอิ้นเปิดเพจ อันลูกเปิดเพจให้พี่น้อง หนาวหลายมึงกินข้าวก็ใส่เสื้อ ลูกสอน ลูกสอนเฮ็ด อั่น เพจให้ อืม แซ่บหลายพี่น้อง กับอีปู อืม อืม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อน้องๆนุ่งๆเอื้อยพี่ อันยอมรับแม่ยายหอมเข้ากลุ่มนำนะ ยายหอมดีใจหลาย อันดีก็ถือคักก็ถือเลข อันบ่ได้ซื้อนำเพิ่น <laughs> แต่ว่าหั้นดีใจหลาย โอ้ยกินอีปูกะ อีปูเนี่ยแน่นดีดีพี่น้อง เนี่ยแน่นติ้งติ้งมึงมันมันมึง แม่หอมซื้อไว้ซื้อแล้วก็ต้มต้มแล้วก็อัดช่องฟรีซไว้พี่น้องถ้ากินหน้าหน้าน้ำแข็งเพราะว่าหน้าซัมเมอร์นี่ คันเราซื้อหน้าร้อนเนาะ บัดนี้ หน้าซัมเมอร์นี่มันเป็นน้ำแข็งทะเลมันเป็นน้ำแข็งเขาก็บ่ไปหากันจ้ะ เราก็ซื้อเราก็อัดไว้จ้ะพี่น้อง อืม อืม แต่ว่าเลียมือ แซ่บหลาย มื้อวานนี้ไปกินกับคุณนายไก่ ไปโดนๆไปหาลูกเทื่อหนึ่ง กินข้าวแซ่บแซ่บเขาเฮ็ดอั่น สู่กินพี่น้อง แต่ว่าตำบักหุ่งแต่ว่า ลาบไก่ ไปให้ลูกเปิดเพจให้ เขาสอนจนว่าตาลิงตาลายแม่ก็บ่จื่อ <laughs> แม่จื่อบ่ได้แม่ปึกหลาย ซื้อแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย โรงเรียนก็บ่ได้เข้า เฮ็ดหยังก็บ่เป็น อันผู้เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็สิว่าอั่นนั่นอยู่ดอกแต่ว่าแม่หอมโง่อีหลี อันเรื่องโทรศัพท์ป้าต้อยน่ะพี่น้องเอ้ย บ่ขอแข่งนำไผ อันนี้ก็เฮ็ดกับพี่กับน้องไป อยากเล่นนำลูกคือลูกลูกคือ มันบ่เหงามันบ่เหงาจ้ะพี่น้อง อืม อันเห็ดดำ ไปเก็บจ้ะ ไปเก็บ ไปเก็บเห็ด เก็บแล้วมาล้างดีดีแล้วก็มา ต้มต้มแล้วก็ไปอัดช่องฟรีซไว้จ้ะยามนั้นเราก็เอา ออกมา เฮ็ดคลิปก็ตัดต่อบ่เป็นดอกจ้ะพี่น้อง ตัดต่อบ่เป็น อันได้ส่ำใดก็ได้ส่ำนั้น แต่ว่าแม่หอมก็สู้จ้ะยายหอมสู้อีหลี สิเฮ็ด แล้วพี่น้องก็ ให้ขอฝากขออั่นนั่นแหน่เด้อ ขอฝากขอร่วมกลุ่มนำแหน่ ติดตามมาเรียตูนผู้เฒ่า เฮ็ดหยังก็สิบ่บ่จื่อบ่จำ <laughs> ลูกสอนว่า อันอันสาวไก่คุณนายไก่ว่า เอาสอนจั่งใดมาบ่จำแท้ว่าติ เอ้าก็จำบ่ได้ว่าเขามาคอมเมนต์แม่เขาเฮ็ดจั่งใดว่าติ <laughs> โง่หลาย ยอมรับอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยว่าโง่ก็ได้บ่ว่าเจ้าของฉลาดจักเที่ย แต่ก็แล้วแต่พี่น้องสิเหลือตนกดหัวใจให้แม่ยายหอมก็ภูมิใจก็ดีใจแล้วล่ะ ให้หัวใจแม่ยายหอมแหน่เด้อ อืม อืมอีปู อืม แซ่บหลายจ้ะทุกคน แซ่บสะอุกสะอุย เบิ่งจานแม่ยายหอม บักใหญ่บักเตอ หือพองมือพองซ้อนพี่น้องเอ้ย อืม อืม นะคะอืม ส่วนคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะจ้าพี่น้อง ขอฝากขอ หัวใจให้ยายหอมแหน่เด้อ เนาะ โอเคจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งที่ให้กำลังแรงใจ แต่ว่าเมืองไทยกับนอร์เวย์เดี๋ยวนี้ว่ามันหกชั่วโมงเกินใจ อันพวกเจ้าตื่น ลูกข่อยก็หาตั้งแต่ตีหนึ่ง <laughs> โอเคจ้าโชคดีทุกคนจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า